สวัสดีครับนานาวันนี้ผมก็ได้มาตกปลาอีกนะครับ ที่นี่ก็คือคลองท่าข้ามนะครับ ตอนนี้จะเป็นแยกโคกพระเจดีย์นะครับ ผมฝั่งนู้นก็จะเป็นหลังสนามบอลลุงย้อย ตอนนี้ก็เป็นสามแยกโคกพระนะครับ แต่ก็เป็นคลองเดียวกันกับคลองท่าข้ามนะครับ ก่อนที่จะมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งภายใน1อาทิตย์ก็คือมีคนเขาโพสต์ในกลุ่มตกปลานะครับผมเขาบอกว่าปลาไม่กิน วันนี้ผมก็จะมาพิสูจน์ดูครับว่ามันจะกินไหมปลากับหมายท่าข้ามหลังสนามบอลลุงย้อยครับจะเป็นทางแยกตรงโค้งไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาด้วยเหยื่อลิซ่านะครับ เป็นเหยื่อสูตรสำเร็จผสมน้ำใช้ได้เลยครับตกแถวคลองท่าข้ามโคกพระเจดีย์นี่ก็จะมีขายที่ร้านเจ๊หนึ่งนะครับ ร้านเจ๊หนึ่งประตูน้ำตรงประตูน้ำครับร้านตั้งอยู่ตรงประตูน้ำนี่ครับ1ถุงนะครับ1กิโลครับตัวเบ็ดก็จะเป็นตะกร้อวิ่งเหมือนเดิมครับ แต่ว่ายังเป็นเบ็ด 0.3 อยู่ครับผม 0.3 ชิกสั้นๆครับ เดี๋ยวจะลองดูนี้ครับ ถ้าวัดไม่ค่อยติดยังไง เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นเบ็ด 0.8 นะครับ เปลี่ยนไซส์เบ็ดดู เพราะเมื่อครั้งที่แล้วตกอยู่ตรงซอยแทงน้ำวัดไม่ติดนี่ครับ กินดีแต่วัดไม่ติดเดี๋ยวครับ ลักษณะเหยื่อก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ครับเม็ดโฟมนะครับ อีกเม็ดหนึ่งผมก็จะปักไปตรงนี้เหน็บเบาๆครับผมนี่ครับนี่ครับนะเบ็ดชุดแรกลงเสร็จก็ 6:22 นาทีนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการครับผมก็คือตีเบ็ดครบ6คันแล้วก็ยังไม่กินนะครับ 6:22เรามาติดตามชมครับว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัวประมาณสักครึ่งวันเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวตอนบ่ายๆก็ต้องไปทำงานต่อไงก็ฝากติดตามด้วยครับมาถึงตรงนี้แล้วก็หลุดอีกเบ็ดตัวนี้เป็น 0.3 โอ้ครับพี่ก็ให้ไปถ่ายรูปมา ไม่มีเวลาดูครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับปลานิล นี่ครับ ชักเกอร์ โอ้ย ปลานิลไซส์สวยมาก นี่ครับฝ่ามือเลยครับผม นี่คางดำครับ
ที่ก็ได้ทำไม เอาวัดเวทโอ้วัดปลาเฟียดเฟียดเลย
ปลาตะเพียน ขอปรับมุมกล้องหนะครับ มองไม่ค่อยชัดเลยฝั่งนี้ เดี๋ยวลองไปฝั่งนู้น โอ้โห ไซส์บิ๊ก โอ้โหใหญ่ครับผมเนี่ยฝ่ามือเลย สวยเลยครับตัวนี้ นี่เป็นปลาตะเพียนครับ นี่คางดับ ฝ่ามือ
นู่นน่ะเห็นนู่นน่ะ ปุ๊บ
จะเป็น ไอ้ อะไรช็อกเกอร์ ถ้าดึงแรงเหมือนช็อกเกอร์ช็อกเกอร์ อันนี้ก็สองตัวแล้ว
เลยอ๋อ
ถ้าช็อกเกอร์ไม่ขึ้นน้ำนี่ก็เป็นปลานิล
อ๋อ
แต่เราไปวัดแล้วมันตึงๆอ่ะเขียวช็อกเกอร์มันของเหยื่อสองตัว
อืม
ปลานิลก็แต่ว่าเป็นเหยื่อสองตัว
ได้
เลยทำให้เรา
อ๋อเจอสองตัวเลย
ใช่เดี๋ยวมีเหยื่อสองตัวแบบนี้มันจะ
อ๋อมีเป็นสองตัว
อ๋อมีนานจังวะตัว
ให้มันได้เถอะนะ
นี่ครับ ครับผมนี่ไซส์ประมาณนี้ครับปลาที่นี่
ใช้ได้
ครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ 11:05 น.เดี๋ยวเรามาชมผลงานนี้ครับว่าจะได้สักกี่งานวันนี้ครับ จะมี2กระชังนะครับชังปลานิลกับกระชัง ปลาคางดำเดี๋ยวเราจะมาดู กระชังคางดำก่อน นี่ครับกระชังคางดำ ก็จะได้คางดำอยู่ 1 2 3 4 5 6 7คางดำ7ตัวเขาก็ปลาตะเพียนอีก 5 6 ตัวโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกระชังปลานิล ก็ยังได้ไม่เยอะอยู่ครับแต่ว่า ปลาไซส์สวย นี่ครับกระชังปลานิล ไซส์ครับเนี่ย สวยเลยครับ เกินฝ่ามือนะครับผมนี่ ปลานิลก็1 2 3 4 5 6 7 8ปลานิล8ตัวนะครับผม คางดำก็ หลายตัวเดี๋ยวเรามาเทรวมดูครับ นี่ครับคางดำกับตะเพียนนะครับผมตะเพียนก็4ตัวคางดำก็1 2 3 4 5 6 7 8ตัว นี่ครับเดี๋ยวเทปลานิลลงอีก นี่ครับปลานิล โอ้โหไซส์สวยเลยครับผมนี่ วิกเลย เดี๋ยวฝ่ามือนะครับผมโอเคครับนี่ก็ฝากช่องน้าผีเทสหมายด้วยนะครับสวัสดีครับ